สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้คุณอยู่กับผมกำธรเจ้าสัวน้อยนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมารู้จักกับบทสวดหรือว่าพระคาถาเรียกเงินเรียกทองของหลวงพ่อกวยโฆสิตารามครับ ลูกศิษย์ลูกหาต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า สวดแล้วรวย สวดแล้วโชคดี ภายใน 36 ชั่วโมง คุณจะโชคดีรับทรัพย์ก้อนใหญ่ครับ ก่อนที่เพื่อนๆจะไปสวด อย่าลืมตั้งนะโม3จบนะครับ แล้วว่าตามได้เลยครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 โอมสิทธิท้าวฟื้นเจริญศรี หน้ากูงามคือพระแมน นะมะพะทะ แขนกูงามคือพระนารายณ์ นะมะพะทะ ฉายกูงามคือพระอาทิตย์ นะมะพะทะ ฤทธิ์กูงามคือพระจันทร์ นะมะพะทะ สาวในเมืองสวรรค์เห็นหน้ากูอยู่มิได้ นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงฝูงหงส์ฝูงหงส์ก็มาลืมถ้ำคูหา นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงมหาเสนาก็มาลืมแท่นที่นอน นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงลูกไก่อ่อนก็วิ่งตามกูมา นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงสาวใช้ก็มาลืมแม่ นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงสาวแก่ก็มาหลงไหล นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงเจ้าไทยเทวีก็มาลืมสวดมนต์ นะมะพะทะ กูมาระลึกถึงฝูงคนก็มารักกูทั่วหน้า นะมะพะทะ ทั่วชั้นฟ้าและพื้นดิน นะมะพะทะ เหมือนช้างรักงาปลารักน้ำ เข้าอยู่ในดงผมก็ลืมก้าว ข้าวก็ลืมกลืน ให้สะอื้นคิดถึงตัวกูอยู่ทุกเวลาและราตรี อิติสีกันหะชูชโก โมกรุณา พุทธาปานีทายินดี ณเอ็นดูเอหิกะระนิโย อิติปิโสภควา ณชาลิติ อิติมานิยม พระคาถาทุกตัวคัดมาจากตำราแก้วสารพัดนึกของหลวงพ่อกรวย ซึ่งตำรานี้ได้รับมาจากอาจารย์เท่าสุพรรณ เมื่อเพื่อนๆสวดมนต์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อย่าลืมขอพรหลวงพ่อกรวย สำหรับผมลองดูแล้วก็มีโชคมีลาภเข้ามาจริงๆครับ อย่าลืมถ้าเกิดคลิปนี้มีประโยชน์กับเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อที่ผมจะได้ทำคลิปแบบนี้มาแชร์ให้เพื่อนๆ ขอบคุณครับ